ครับ ก็ขอสวัสดีสำหรับคอหวยดับทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ งวดนี้ก็ว่าสิบ่ลงก็อดใจบ่ได้เนาะครับ เอามาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ครับ ดับ 2 พฤษภา 66 ก็เอาบ่อยู่เนาะครับเนาะ เนี่ย ออกเต็มๆ เนาะ กลายเป็นเด่นไปเลยครับผม <coughs> เนาะ อันใดก็เกิดได้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ มันก็ประมาณ 7-8 งวดก็มาเทื่อหนึ่งเนาะครับ สำหรับดับล่างนี่ก็มาหลายงวดเนาะ แต่ว่าสำหรับดับบนก็ผมลงไปแล้วก็คือบ่ทันได้ดับจักเทื่อเนาะ บ่ทันได้มาจักเทื่อเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ ก็งวดต่อไปก็จักสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะ ผมก็บ่ได้การันตีเนาะครับ อันนี้ครับ นี่ออก นี่ครับ แต่ดับพิเศษนี่เอาอยู่เนาะครับเนาะ ดับ 9 นี่ครับ งวดที่แล้วเนี่ย 356 เนาะครับ สำหรับหลักหน่วยเนาะครับ มันก็มาติด 6 แต่ว่าหลัก 10 นี่ก็เอา หลัก 10 นี่ก็ หลัก 10 ก็บ่อยู่เนาะ มาเต็มๆ เลยทั้งสาม ทั้งสองตัวเลย <laughs> โอ้ย เป็นได้ดอกสมองก็ได้ เว้าผิดๆ ถูกๆ เนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ <coughs> อันนี้ครับ งวดต่อไปเด้อ งวดต่อไปสำหรับวันที่ 16 พ.ค. เนาะ 16 พฤษภาคม 66 นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ สูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้นนะครับเนาะ ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่ อย่างงวดที่ผ่านมาก็เห็นๆ นะครับเนาะ อันนี้ก็เริ่มต้นครั้งที่ 1 สิเอาอยู่บ่ครับ แต่ปกติที่ผ่านมามันก็ออกแล้ว งวดที่ 2 มันก็บ่เคยออกติดจั่งซี้นะ ครับ สำหรับดับล่าง นี่ครับ งวดนี้ก็ดับตั้งแต่ 09 19 29 39 49 59 69 79 เนาะ นี่ครับ นี่ครับ 89 โอ้ หลัก 10 นี่คือสิเบิดเลยนะครับ แต่ 0 หลัก 10 นี่เนาะครับ 89 00 60 70 80 90 10 20 นี่ครับ แต่ว่าดับพิเศษนี่มันมี 0 อยู่เด้ครับ ดับพิเศษของผมนะ มันมีดับ 0 อยู่เนาะ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ เนี่ย ดับทั้งบน ดับ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ดับหน่วยบนหน่วยล่างเนาะ มานำกันนะครับ เนี่ย นี่ครับ แต่สำหรับบนมันบ่ค่อยมาเนาะครับเนาะ แต่ล่างนี่มันก็มาดูอยู่เด้ เนี่ย นี่งวดก่อนนี่บนเอาบ่อยู่เนาะ นี่นะครับ ผมถึงบ่อยากค่อยนั่นปานใดครับ ครับ นี่ครับ เป็นพิเศษของผมเนี่ย แต่ผมก็เอามาให้เบิ่งซื่อดอกครับ <coughs> นี่ครับ อันนี้ก็มาให้ทุกท่านเบิ่งไปนี่แหละครับ เบิ่งก็พิจารณาไปนำ อาจสิเป็นตัวเด่นก็ได้ แต่มันบ่ค่อยออกเบิ้ลนะครับ มันบ่ค่อยออกติดๆ กันนะ สองงวดจั่งซี้ อย่างกับมันดับ อย่างมันอยู่งวดบางหนึ่งนี่ มันออก 65 เนาะครับ แต่สำหรับงวดต่อไปมันบ่เคยออกจั่งซั้นนะ บ่เคยออกติดกัน นี่ครับ ก็เบิ่งแคปไว้เอาเด้อครับเด้อ อันนี้ ท่านมักตัวใดก็เบิ่งเอา หรือมันไปตรงกับเลขที่เด่นของท่าน ท่านก็ใช้พิจารณญาณเอา เล่นน้อยๆ เอา หรือจั่งใดก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ ผมก็มาให้เบิ่งซื่อดอกครับ อันสำหรับเป็นเลขคำนวณของผมเนาะ นี่เป็นคำนวณนะครับ ที่ผ่านมานี่ครับ มาก็หลายงวดแล้วล่ะครับ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ ให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ทุกท่านเด้อครับ สวัสดีครับ